สวัสดีครับบิ๊กครับ
สวัสดีครับจ๊อบครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
สวัสดีครับ น้องตามมาครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ปลูกต้นบวก เฮ้ปลูกต้นลบ เฮ้ ปลูกต้นหาร เฮ้ปลูกต้นคูณ เฮ้ถูกแล้ว
ถูกแล้ว สวัสดีครับ ชุดปฏิบัติการจิตวิทยาเฉพาะกิจที่ 32 วันนี้เราจะมาทำการปลูกต้นคูณกันโดยให้กำลังพลในรถไปขุดหลุมกัน ไปเลย
ไป
โอ้ยดีเจเฟิร์นปลูกต้นไม้นะ ไม่ได้ปลูกเสาบ้าน มานี่ โอ้ย น้องบิ๊ก ปลูกต้นไม้นะ ไม่ใช่ขุดบ่อเลี้ยงปลา มานี่ ตามมาขุดอะไรที่นี่ ที่นี่มันไม่ใช่ฐานเรา ที่นี่เป็นสถานรอรถ มานี่ นี่แหละสถานที่เราจะมาปลูกกัน ต้นคูณเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น ราชพฤกษ์ ผีลมแล้ง และมักเรียกในเชิงสัญลักษณ์ว่าต้นไม้แห่งความเป็นมงคล ความสำคัญและสัญลักษณ์ ต้นคูณเป็นดอกไม้ประจำชาติไทย และเป็นสัญลักษณ์ของวันสงกรานต์ สีเหลืองของต้นคูณแทนความเจริญรุ่งเรืองและมงคล นิยมปลูกเพื่อเป็นไม้มงคลในบ้านหรือวัด
ปลูกต้นคูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้